ผู้บ่
โดย
โอ้คือว่าธรรมดาเด้เนาะ
หาก็ได้แปดเดือนโดยแต่เพิ่นก็เลยแบบมือเดืองโตเดืองอิหยังหั้นนะก็เลยแบบเบิ่งแล้วแบบบ่ไห้บ่หยังเราก็เลยเบิ่งผิดปกติ
อ่า ได้ อืม
แล้วบ่เตียงเพิ่นก็เลยเอามาโรงหมอ ตอนแรกสิมาแต่ลูกนั่นแหละสิบ่มาเอาแม่มานำหั้นนะให้กินน้ำต้มหยังอยู่บ้านท่า
อืม ได้
สิมาไป
อืม
เพิ่นบ่ได้อบเพิ่นใส่น้ำเกลือซื่อ
เอ่อ
ใส่ยาใส่ยาให้นะ
เกลือใส่ยา
เอ่อ
อ๋อ
ขึ้นไปตึกเด็กมีแต่เด็กน้อยแล้วอยู่หันเนาะให้แข่งกัน พี่น้องเนาะ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพบพ้อกันยามค่อยค่ำลงแลงอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคือเก่าคือเดิมกับบ่าวบุญสาละวันเนาะมาฮอดจอดถึงพี่น้องเอ้ยเพื่อแวะหันแวะนี่เนาะจนอ่าค่อยค่ำเนาะในเวลาตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเนาะ อ่ะสิมาเยี่ยมมายามเนาะทาง อ่าลูกสาวผู้ที่สองของบ่าวเตียงทอง น้องเจนนี่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นได้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วบ่เนาะเห็นทั้งพ่อเพิ่นลองว่าชื่อน้องเจนนี่ว่าซั่น น่าสิได้อยู่โรงพยาบาลอีกหลายมื้อว่าซั่นโอ้ยเพราะหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาจังได๋ก็สิได้ไป ถามข่าวถามข่าวหมู่คู่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอมื้อนี้อุ่นก็เนาะนำปัจจัยเนาะทางผู้ใหญ่ จากฝั่งไทยเนาะทางพี่ใจดีพี่น้องเอ้ยจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย เนาะแล้วก็ทางพ่อลุงจากสมุทรปราการพี่น้องเอ้ยโอนเงินมา เพื่ออยากทำบุญเนาะ อ่าสมทบกับ อ่าครอบครัวน้อง สิงไซพี่น้องเอ้ยที่น้องเพิ่นปาก อ่าปากบวมปากใหญ่หั่นแหละพี่น้องเนาะที่เกิดเนื้องอกอยู่ในปากนั่นแหละเนาะ อ่าเพิ่นก็เลยอยากให้ทางบุญนี่มาเป็นสะพานบุญให้เพื่อสมทบให้กับ อ่ากับบ่าวเตียงเนาะตอนนี้รวบรวมได้ยอดเท่าไหร่แล้วตอนนี้พี่น้องเดี๋ยวไปถามข่าวนำกันตอนนี้พี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งพ่อลุง จากฝั่งไทยเด้อสมุทรปราการแล้วก็ทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทยคือกันเนาะ ที่มอบหมายมาบุญเนาะมาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องเอ้ย อนุโมทนาสาธุนำทั้งสองท่านหลายๆเนาะให้จงอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะเดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะที่มีน้ำจิ้มใจเพื่อแผ่ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ลำบากในตอนนี้เนาะสาธุพาซะวรายายกันห่างขึ้นไปหาทาง สาวใบเฟิร์นกันเลยเนาะ ไปพี่น้อง ไปพี่น้องเลยนะ ตัดภาพทางนี้ก็เห็นพันยางขึ้นทางนี้แหละพี่น้องทางสาว บุญบรรณาเนาะ อ่า อยู่สั่นได้เด้ จือแต่ว่า บอกว่า สามหนึ่งหนึ่งบอกพี่น้องเลยเนาะ ทางใดดีสามหนึ่งหนึ่งเนาะ อยู่ชั้นสามแต่ว่าสามหนึ่งหนึ่ง อ่า ปึ๊บอันนี้ชั้นสอง หนึ่งสองสาม ปึ๊บชั้นสี่รู้จักเนาะ ว้ายยันชั้นสี่ไปละพี่น้องเลย ปึ๊บปึ๊บ มันยอมขึ้นมาได้เลื่อนออกกำลังกายพี่น้องเลย อ่า โอ้ขึ้นมาสนิทก็หอบไปพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องเลย เยี่ยมยาม สามหนึ่งสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สอง ใช่ที่ป่าเนี่ย เห็นทั้งบาวตูนบาวบุญมันป่าบาวยาวมากก่อนแล้วพี่น้องเลย อันนี้ข้าแต่ไปแวะเมาหมักแตงวันนี้พี่น้องเลย ทางลุงจันทร์เพิ่นเมาหมักแตงไปขาย อยู่หน้าหาดแม่น้องเชอเพิ่นเนาะ อ่า ขาขาย นี่ได้พี่น้องเลย ลองเบิ่งเนาะ บุญเขาพรรษา สามหนึ่งหนึ่ง ใช่ดิเนาะสามหนึ่งหนึ่งนี่พี่น้องเลย โอ้ย ปอกปอกปอก อ้าวมีคนอยู่จักนี่บ่ ใช่ อยู่ไผนี่
อยู่กับสาวทองสาวบุญเพิ่นแต่ว่าเปลี่ยนเวียนกันอยู่เขาน้องน้อยเพิ่น
อ๋อสบายดี
ดีเด้อ
อืม
บ่เตียงเพิ่นเพิ่นเมื่อเอาเครื่อง
เราเตียงเมื่อเครื่อง
โดย
เอ้าพี่น้องมาบ่ทันเราสำเนาะ
เมื่อบ่ฮะ
อืมวุดวิดกันนี่บ่
โดย แม่
อ่า
ยังบ่ฮอดดอกยังบ่ฮอดไสดอกเพราะว่าเพิ่นหาก็ลงไปหม้องนึงนี้
เลย
โดย
โอ้ยเนาะทั้งสบุญกับไปเบิ่งน้องคนบ่
แม่นเพิ่นไปสลับสลับกันกับแม่อ้วนว่านี่แม่อ้วนไปพุ่นได้สาวบุญเพิ่นสิมาพี่
เบิ่งร้านหน่อย อ่า
โดยเพิ่นลงไปหาซื้อข้าวซื้อหยังอยู่บ่ฮะ
เลย
โดย
โอ้ยเป็นได้แน่เนาะโอ้ยคือว่าคอยว่าแม่น้องนิ้วง่ายล่ะเจ้าแห้งกว่าแม่น้องนิ้วอีกป่านนี้พี่น้องเลยเนาะ
โดย เอ อ
โอ้
เออก็บ่คิดบ่ฝันว่าบุญเลย
ย โดย
ว่าสิได้ง่ายแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นเจ็บเจ็บท้องเจ็บแบบบุ่มๆน่ะประมาณสองรอบเจ็บแฮงอีหลีอยู่ในได้ในห้องน้ำเลย
โดย อืม
เพราะว่ากำลังสิแบบว่าแบบเราตื่นเช้ายามมื้อเช้าเลยเนาะก็สิเข้าไปเหี่ยวไปหยังหั้นนะ
โดย อ่า
ออกในห้องน้ำเลย
แบบมันเจ็บโดนบ่
ก็บ่โดนปานใดเพราะว่าเราเจ็บมันช่วงแจ้งนี่แจ้งตอนสิฮอดหกโมงหั้นเด้
อืม อื
ประมาณห้าโมงครึ่งหรือหกโมงนี่แหละเราก็บ่รู้มัน
ม เจ็บฮอดชั่วโมงนะนี่เนาะ
แม่น
เจ็บก็เจ็บบ่ได้แห้งบ่ได้เด้เนาะ
เจ็บก็บ่ได้แรงปานใดรอบรอบสอง
เออๆเลย
โดยรอบที่สามแม่นออกเลย
อ๋อ
มาสิตอนแรกว่าสิเข้าอันห้องน้ำแล้วสิมานั่งอยู่เรือนครัวให้พ่อตู้อิหยังเพิ่นทวงให้นะ
เลย
ออกมาบ่ทัน อยู่ในห้องน้ำเลย
อืม อยู่ผู้เดียวเลย
กับอันพ่อตู้บ่เตียงเพิ่น
ประตูเออ
โดยเพราะว่าเพิ่นตื่นแล้วนะปลุกเพิ่น
แล้วก็เอาให้เพิ่นคลอดก็หันเลยบัดนี้เนาะ
โดยเพราะว่าสิย่างก็ย่างบ่ได้แล้วเพิ่นออกเด้อ
เออ ด้วย
โดยก็เลยปล่อยลงหันเลย
อืม <laughs> ว้ายเนาะพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาเห็นท้องเบาเตียงเพิ่นลงคลิปเอ้าว่ะ
โดย โดย
ว้า
แม่นกับ
วใบว่าแท้นี่ว่ะ
อันเพิ่นออกก่อนกำหนด
อืมบ่
โดย มันหาก็ได้แปดเดือนเด้ปกติอีกอีกเดือนหนึ่ง
เออ เก้าเดือนเนาะ
โดย
โอ้ยเพิ่นอยากออกมา
แต่ไปหาหมอนั่นก็ประมาณวันที่สิบปลายแบบวันที่หนึ่งจะมาเบิ่งพบหมอใหม่เด้ออิหยังซี้นะ
โดย
แต่ว่าวันที่สิบปลายจั่งมาอัน เว้ากันว่าวางแผนแบบใดจะเอาออกไปธรรมชาติหรือผ่าออกอิหยัง
โดย
แล้วรถออกก่อนกำหนดสงสัยเพิ่นย้านหมอ
อืม
เออ
<laughs> กาของเช้านี่เห็นคลิปเว้ากับแม่น้องนิวเพิ่นอยู่เอ้า ไวแท้คงซื้อคือแม่น้องเอ้ยสาวเฟิร์นเพิ่นคือไวแท้หั้นนะเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นได้สองโลสาม
เออ สองโลสามผมบ่
โดย โดย
โอ้คือว่าธรรมดาเด้เนาะ
อ่าก็ได้แปดเดือนโดยแต่เพิ่นก็เลยแบบมือเดืองโตเดืองอิหยังหั้นนะก็เลยแบบเบิ่งแล้วแบบบ่ไห้บ่หยังเราก็เลยเบิ่งผิดปกติ
เออ ได้ อืม
แล้วบ่เตียงเพิ่นก็เลยเอามาโรงหมอ ตอนแรกว่าสิมาแต่ลูกนั่นแหละสิบ่มาเอาแม่มานำหั้นนะให้กินน้ำต้มหยังอยู่บ้านท่า
อืม ได้
หรือว่าเพิ่นฉีดวัคซงวัคซีนให้เบิ่งหั้นนะเบิ่งก่อน
อืม ได้
โดยแล้วมาเพิ่นใส่น้ำฟงน้ำเกลือให้แล้วบัดนี้เพิ่นให้นอนคืน ทางน้องน้อยเพิ่นก็ประมาณ
อืม
พังอาการเบิ่งประมาณสามสี่มื้อพู้นแหละเพิ่นน่ะ
โอ้เพิ่นมาเนาะ
โดยกับสมองอันหัวเพิ่นน่ะได้กระทบกระเทือนแบบ รับบ่ทันเด้ทางประตูเพิ่นรับบ่ทันทางบ่เตียงมันกำลังโซมโซมข้อยอยู่
อ๋อ ชมเมียอยู่
โดยก็เลยรับบ่ทันก็เลยแบบ แต่ว่า ไปพอดีแล้วชวนนางขี้แห่นะ
อืม
ชวนนางขี้แห่เด็กน้อยนะ เพิ่นว่ามาฮอดหมอเพิ่นว่าเออเด็กน้อยมันได้กระทบกระเทือนทางหัว
อืม
ก็เลยเบิ่งอาการไปก่อนเพิ่นว่า
โดยโดย
โดยกับ เพิ่นผิวเพิ่นแบบผิวแห้งผิวหยังคือเก่าคือกันกับน้องบิวดี้เลยหั้นนะ
อื ม
แล้วก็โตลำเข้าบัดนี้
โดยก็เลยพามาบัดนี้เนาะ
ก็เลย แม่น ลำเดืองเข้าเลยทั้งมือทั้งหยังเพิ่น
อืม อืม
ก็เลยพามา
โดย
มาก็
คือคือกันกับไอ้น้องวินเนอร์พี่น้องเนาะที่ว่าคลอดลูกอยู่ในคลอดลูกอยู่ในกระบะเนาะ
โดย
อ่ามันน้องแม่น้องนิวเพิ่นน่ะออกได้ได น้องวินเนอร์มันออกแล้วเห็นตัวหัวแล้วแต่ว่าถ้าเพราะว่ารุ่นตอนนั้นน่ะถือดินแฮพอดีอันนี้นี่ส้มขึ้นรถเลยหั้นนะ
โดย เออ โดย
แล้วก็พอสั่นน่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยหัวเนาะเพราะว่าเด็กน้อยมันสมองอ่อนอยู่แล้วเนาะ
แม่นถือว่า แม่นหัวกระหม่อมอ่อนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย ได้จะมาผู้เดียวบ่
มากับลุงจันทร์เนาะเพิ่นรอถ่ายอยู่ลุมอยู่จักหน่อยเพิ่นสิขึ้นมาหลังเพิ่นว่า
โดย
น่าเฝ้าบักแตงอยู่ ซื้อหมกแตงอยู่หม้องมาแต่นาซายหั้นแหละเต็มรถ
โอ้เห็นแม่เห็นในนั่นอยู่เห็นอยู่เอามือขายบ่
<laughs> ว่าจะให้แม่น้องเซอร์มันขายใส่บุญนี่แหละบุญเข้าพรร้ษานี่แหละ
โอ โดย
โอ้ยเนาะคลอดก่อนเนาะเกือบถึงมื้อเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ยยังอีกสองมื้อก็แม่นเด้เนาะ
แม่น โดย
อ่า
มื้อมื้อนี้วันศุกร์บ่เพิ่นว่ามื้อวันเสาร์บ่หรือมื้อวันอาทิตย์เข้าพรรษา
แม่น คือว่าวันอาทิตย์ประมาณที่ยี่สิบเอ็ดบ่หรือว่าจั่งใดประมาณนี้แหละ
อืมผู้บางคนว่าวันเสาร์เนาะวันที่ยี่สิบจั่งซี้นะ
อ่า ถ้าว่าวันเสาร์มื้ออื่นก็ต้องใส่บาตรเนาะ
แม่น
คือเว้นมานพางก็บ่ได้แบบเพิ่นบ่ได้ขายเครื่องใส่บาตรคือคืนหยังบ่ได้นะย้านวันอาทิตย์พุ่นล่ะครับว่า
อืม โดย
อ่า
แต่ทางเห็นได้ยินมีตู้เพิ่นเว้าหั้นนะว่ามันสิเป็นมื้อวันเสาร์อิหยังซี้นะ
อืม
โดย
โดยพี่น้องโอ้ยเนาะ
ดีแต่บ่เกิดมื้อเดียวกับน้องบิวน้องบิวดี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเพิ่นวันที่สิบเก้ามื้อวันศุกร์
น้องบิว เออ <laughs> สมว่าเป็นน้องแล้วเนาะเกิดออนเมื่อไอ้วันที่ออนกว่าพี่น้องเอ้ยต่ำกว่า
<laughs> โดย โดย
อ่าวันที่สิบเก้า ไล่เลี่ยกันสองมื้อเนาะ
โดยถ้าเกิดเดือนเดียวกันยังว่าสิจัดวันเกิดมื้อเดียวกันเลย
<laughs> อืมแม่นแล้วเนาะ
โดย <laughs> ใกล้กันเลย
คือว่าโอ้คักอยู่เลย อันนี้ก็วันเกิดน้องสิบเก้าวันเกิดเอื้อยยี่สิบเอ็ด
ไอ้นิวบ่เออน้องบิวนี่
<laughs> แม่นแต่ว่าคนละเดือนเนาะเดือน
โดย แม่นคนละเดือน
น้องบิลลี่เดือนเดือน
อันนี้ เดือนเดือนเดือนสามเดือนสองบ่
อืม
เดือนกุมภาน้องบิวดี้เนาะ
ประมาณ แม่นแม่น
ช่วงยามหนาวๆแน่แต่ว่าปีกายนี่บ่หนาว
เลย อืมเป็นไดบ่ได้เมื่อยบ่ได้มึนบ่
โดย แต่ว่าทางแม่น่ะบ่ได้เป็นหยังเพราะว่าธรรมดาอยู่
อืม พอเห็นอ่าในคลิปก็เอ้า เอาคือนั่งเว้าอัดคลิปเฉยแล้วแล้ว
แม่นบ่เพราะว่าเราบ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังเดะเพราะว่ามันเจ็บบ่โดนเนาะถ้าว่าเราเจ็บโดนเจ็บหยังแล้วเราเมื่อยเบ่งเมื่อยหยังนี่กับผู้ชมผู้หยังนี่มันก็สิเมื่อยอีกแบบหนึ่งหั้นนะแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้มีไผโชมไผหยังแดคือว่าโชมเล็กน้อยแหละคือออกเลยจั่งซี้นะ
เออ เลย อืม เลย อืม เลยเลย
โดย แต่มันก็เรายังเจ็บหลังเจ็บหยังเล็กน้อยหั้นแหละ
อืม
ที่ว่ามันแบบเราอุ้มท้องเนาะมันก็เลยหนักแน่ปล่อยออกมาบัดนี้
เลย
ก็เลยเบาๆแล้วบัดนี้
<laughs> ตอนออกมาแต่บ้านก็โอ้ยคือเงียบคือเหงาแต่เด้เนาะเฮือนกำนี่พี่น้องเอ้ยว่า
โดย
พอได้มาฮอดแซซโนว่าส่งหาหมู่ว่าเอ้า ส่งหาบุญวันป่าว่าเขาเอาไปโรงหมอได้อ้าวว่ะ
แม่นเพิ่นหากะเมื่อหม้องสี่โมงสี่โมงครึ่งนี่เด้ทางบ่าวบุญบ่าวตูนบ่าวยาวเพิ่น
เออเลย เลย
เพิ่นมาเพิ่นหากะเมื่อนั่นแหละ
อืมว่าสิลมกับแม่น้องนิวกับแม่น้องเชอว่าจักหน่อยไปอันกำเด้อจักหน่อยว่ะ
เลย
ผ่านว่าโอ้ยเพิ่นบ่ต้องไปก็อย่าเด้อเฮือนบิวลี่ว่าเพิ่นมาโรงหมอแล้วว่าซั่น
แม่นแต่เพราะว่าเราไล่ประมาณตอนหกโมงเด้แล้วก็ประมาณ
อ่า เลย
นั่งกินน้ำน้ำเหมาะน้ำประมาณสองสองโอนี่แหละ
เลย
แล้วเบิ่งโตไผกระท่วงหั้นนะไผกระท่วงว่าเอ้ามันคือบ่ไห้บ่ฮ้องแบบแต่ว่ามือตีนมันนี่ก็ดิ้นอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีเสียง
เลย
แล้วก็โตเพิ่นสิลำเขาแล้วก็แบบมีทั้งมือเพิ่นน่ะเดืองอิหยังซี้นะ
อืม ก็เพิ่นบอกว่าบ่แบบบ่ค่อยให้เนาะ
แม่นบ่ค่อยไห้บ่ไห้เลย
ตอนตอนคลอดเนี่ยให้อยู่บ่
ไห้บาดหนึ่ง
เออ
แงกแงกแล้วแบบ มิดเลยบัด
มิดไปเลยเนาะ
แม่นไปก็ว่าเอ้ามันคือผิดปกติ
มันก็ผิดปกติเนาะ
มาเลยบ่ดัง
ถ้าว่าไอ้ ถ้าว่าไอ้เด็กน้อยทั่วไปก็ต้องให้อยู่แล้วเนาะ
โดยมันต้องให้ต้องหยัง
ว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อ้า
น่ะทางนี้ก็
โอ้ยเนาะอยู่มาลงตุงติงยังดีมา
อย่างว่าหอบเลย
<laughs> สบายดีเด
หอบหอบสบายดี้
อสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่ากำลังว่าจะถามหาว่าคนเฝ้าไปใช้ดีว่ะ
อยู่กับหลานหาสิลงมาเปลี่ยนกากับแม่ไปอ้วนโดย
อ๋อ สลับกันเนาะ เอ อ
ป้าของกินก็บ่หลายเด้อเฮ้ย
เนาะเฮ้ยซื้อนะมักชมมาแล้วมาฝากกันก็ได้
ชื่อกัน
อยู่มาลงตุงติง
ของกินกับข้าว
ว่าจะเอาหมักแตงมาให้อยู่กะโอ้ย เบิ่งคือสิบ่ปานใดไว้กินอยู่บ้านพุ่นแหละ
พอดีแม่ กิน
อืม
เนาะ
บ้านพุ่นแหละ
เอาซื้อไปยังไงไปตั้งแต่
ว่าลงจันทร์ไปซื้อไปขาย
ชื่อมาขายอยู่เพื่อน
ลองเบิ่ง <laughs> แม่น้องแม่น้องเชื่อขายอยู่เรือนว่ะ
เอ
ไปขายอยู่บ้านเขาเนาะเพราะว่าเพิ่นดำให้
อ เอาขอ
แม่น
ดำนา
มาขอบใจหลายๆเด้อตู้เด้อ
โดยโดยโดย
ร่ำรวยร่ำรวย
อืมเจ้าโอ้ยเนาะ
อย่าเนาะพี่น้อง
เบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
ลุงอุ่นมาดินน้ำ
อ่า เจ้าก็
กินบ่ข้าว
อ่า
กินบ่
กินไม่ได้กินเพราะเพราะเจ้าลงมาแล้ว
อืม
กันชื่ออันนั้นนะต้มจืด กับข้าวเจ้ามา
อืม
เขาก็ปิ้งปลาโดย
ปลาเนาะ
ถ้วยก็บ่ได้เตรียมมาเดี๋ยวโทรมาบ่อยหน้าเตียงซื้อถ้วยโฟมมา
อืม
แบตก็เบิดเบิดคักเบิดแน่โทรศัพท์ก็ได้
ไปขักวันแน่
บ่ได้เตรียมการหยังเลยแล้วบ่คิดว่าสิมาอันนี้
อืม โดย
อย่างมากก็หอบเลย
<laughs> ขึ้นเนาะข้อยเห็นคลิปเจ้าว่าขึ้นตามคลิปสะบุญนี่แหละว่ะ อ่าเบิ่งสามหนึ่งหนึ่งฮะว่าขึ้น
ขึ้นในน้องคนอยู่เลย
อ่า โอ้ยเนาะ
โดย
เจ้าก็
หืม
มาพร้อมมาทันบ่คนคลอดกะ
อ่ะ
บ่ทัน
ออกก่อนแล้ว
บ่ทัน เอาก่อนเรา
อ่าออกก่อน
มาแต่ทัน
ทางทางน้องเคยโทรหาป้ากับป้าไว้อัน
อืม
อันสิออกแล้วได้ดิสิได้ลูกแล้วเจ็บท้องหยังซี้นะ
อ่า อ่าอ่า
มาทันได้ฮอดครับ
ยังไม่ฮอด
<laughs>
น้องน้อยก็ไปนอนเรือนครัวท่าเลย
ออกก่อน ทำข่อยเลย
เบิ่งโมงจักโมงอยู่บ่เห็นฮู้ฮู้เวลาอยู่บ่
แต่รู้แต่ว่าเวลาประมาณหกโมงแต่บ่ได้เบิ่งนาทีเพิ่น
นาทีเนาะ
แม่นเพราะว่าตอนนั้น
โอ้ยว่าจะไปเสี่ยงโชคได้จักหน่อย
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นแบบชุลมุนกันแฮงนะบ่ได้เบิ่งหยังเลยโทรศัพท์ก็
เออ
เอาไปนำอยู่ว่าโทรหาป้าเพิ่นมารับกับป้าไว้ในชักโครกเลยเด้ถือไปนำ
กำลังนอนม่วนได้ซั่นเนาะห้าตีห้าหกโมงพี่น้องเอ้ยหกโมงเช้า
แม่น ดีแต่ฝนบ่ตกแฮงเลยเช้าพอดีปล่อย
อ่า โดย
อ่า
<laughs> ก็ใครอยู่เนาะมันแบบช่วงเช้าพอดีหั้นนะเนาะคน
โดยช่วงพอดีคน
เดี๋ยว
มันบ่คือช่วงดึกช่วงหยังคือแม่น้อง
ตื่น
น่าเตียงสาดมาผืนหนึ่งก็
นิวตอนน่ะ อืม
มาปูก็ได้นั่งดิดนั่ง
ไปเจ้าส่งบอกเราก็ไม่ไปไปเบิด
อืมห้องนี้ก็ได้เนาะแบบนั่งดิดนั่งหยังบ่ได้หมู่คู่มา
อืม นั่นแหล้วพอได้
อยู่ พี่ก็ได้
ปูสาดปูหยังนี่แหละเนาะ
นั่งกินข้าวกินน้ำ
อ่า
แต่ว่าถ้วยมาจากใบเพราะ
มาบ่ทันซ้ำบ่เตียงกับพี่น้องกันเนาะวุ้นก็ว่า
โอ้เราแล่นหัวหมุนอยู่คนเดียว
อืม อืม
ป้ากับแม่อ้วนก็เปลี่ยนสลับกันลงไปลงมาไป
<laughs>
เพราะว่าอยู่หันนั่น มันบ่มีหยังเลยแบบว่าไอ้ นั่งเว้ากับไผก็ว่าบ่มีคนรู้จักเนาะ
แม่
อืม
นั่งขามือของข้างเบิ่งร้านให้
เพิ่นให้แล้วบ่
บ่ ให้ว้าให้จัน
ให้แล้วบ่อ่า
แท้ ให้หน้าแดะหน้าลำ
อ่า
ตัวบ่จักก้มยั่วร้านเลยเดี๋ยวเออว่ะย่านแขกได้ว่ะ
อืม
แบบว่าบัดหลานเพิ่นสิฮู้แขกเนาะ
เออยันแขกได้ยันแขกได้วะ
อืม อ่าอยู่ตึกเด็กเหมือนเนาะห้องอบบ่อยู่ในห้องอบ
โดย เอาอบ
แต่ว่าบ่ได้อบเนาะ
เพิ่นบ่ได้อบเพิ่นใส่น้ำเกลือซื่อ
เอ่อ
ใส่น้ำเกลือใส่ยา
ใส่ยาใส่หยังให้นะ
เอ่อ
อืมอ๋อว่ะ
ขึ้นไปตึกเด็กมีแต่เด็กน้อยแหล้วอยู่หั้นเนาะให้แข่งกันนั่นแหละ
จักแบบใดแบบใดเห็นเบิด
แม่น ผู้น้อยผู้ใหญ่เห็นเบิดส่ำแข้งส่ำแขนส่ำหยังนะ
อืม
แม่น
เห็นเบิดแล้วเนาะ
แต่ละคนน่ะแม่น
อืม
คนก็ก่อนเจ็ดเดือนก็มี
โดย
สิเมื่อบ้านก็ว่าจังสิเจ็บหัวอยู่นั่นน่ะเตียงอะเพราะว่าแม่อ้วนก็ฝากไปเอาเครื่อง
อืม อืม
ตาบุญก็ฝากไปเอาเครื่อง เฮ็ดได้ซะสิเมื่อนำก็เมื่อบ่ได้
แม่นแม่นแม่นคน
ต้องแบบอยู่นำผู้นี้คนหนึ่งอยู่นำผู้นั้นคนหนึ่ง
แม่นแม่นต้องสลับกันพี่น้องเอ้ย
สลับกัน
เพราะว่ามาก็สายฟ้าแลบเลยบ่ได้บอกไผเลยเนาะ
เออ อืม
อืม
ตะกี้ว่าสิมาก็
ว้าว
ปานป้ากับน้องเคยเพิ่นสิอุ้มหลานมา
มาจักยาวัคซีนซื่อๆว่าเห็นเพิ่นแบบแบบคือบ่ให้อะนะ
โดย
แต่ว่า
อืม
เป็นหยังคือบ่ให้ในตัวเอ้า ก็หน้าค่ำๆแล้วว่ะ
อืม
แปลกได้ชูแล้วว่ะไปหาหมอนำติว่ะ
อืม
เด็กผู้เฒ่าเนาะ
โดย
เอาก็เลยว่า ไปก็ไปว่าซะ
อืม
มาแล้วหมอเพิ่นว่าน้องเพิ่นขาดหยัง
ออกซิเจนบ่
ออก
เอาก็เออนั่นแหละเอิ้นบ่เป็น
ขาดออกซิเจน
ขาดนั่นแหละเพิ่นว่า
เจนแล้วก็สมัครน้ำค้ำบ่เพิ่นเนาะ
จักเพิ่นว่าบ่มีน้ำหยังหล่อเลี้ยงออกมาน่ะเฮ็ดให้น้องแบบแห้งว่ะเสียงเพิ่นไห้ก็หาว
อืม อืม น้ำข้าวปลาบ่บ่แม่นติเนาะ
จักหมอเพิ่นเว้าหลายอย่างโลดผู้ไปฟังก็งง
อืม บ่จัก ค่อยถ่ายคลิปไว้แหน่เจ้าก็
โอ้
นะ
เพิ่นว่าบ่ให้เจ้าโทรศัพท์เข้าห้องนะ
<laughs> เออ
คุยโทรศัพท์อันที่ว่าเราสิคุยโทรศัพท์เพิ่นยังให้ออกเนาะ
โดย
ต้องให้คุยอยู่นอกเด้
แม่น
รบกวนแหน่เนาะ
แม่นตอนเจ้าส่งเสียงหาข้อยก็ยัง
อืม
อยู่ห้องห้องละอยู่ห้องละอยู่ห้องละ
<laughs> เออ เพราะว่าน้องเพิ่นออกก่อนกำหนดน่ะเนาะมันก็น่าเป็นห่วงอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
แปดเดือน
ก็เลยฟังเบิ่งอาการไปก่อนสองสามมื้อพอได้
อืม โดยโดย
อย่างต่ำจะสี่มื้อห้ามื้อจักเนาะ
อืม
เพิ่นหมอเว้าตามเบิ่งตามอาการแหละแต่มื้อนี้เพิ่นยังบ่บอกมื้อนี้เพิ่นมื้อแรกเด้
โดย อืม โดย
มีแต่ว่าผ่านไปอีก
ฟังฟังไปก่อน
ถ้ามื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหล้วเนาะว่าอาการ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ มัน อย่างต่ำนี่เพิ่นบ่ให้อันเพิ่นให้อยู่สามมื้อขึ้นไปแล้ว
แม่นคือน้องยูริคือกันตอนนั้นสามมื้อ
อืม โดย อืมตะกี้ว่าสิโอ้ไปแวะหาเยี่ยมยามอยู่เรือนก่อนนะก่อนสิออกไปเวียกว่ะ เบิ่งผิดผิดผิดปกติแท้นี่คือบ่มีรถมีรางบ่เตียงไปไสนี่ว่ะ
เงียบๆเลยเนาะ
อ่าออกมานอกว่าโทรหาหมู่คู่ว่าโอ๊ย งั้นกำอีช้างว่าเขาไปโรงหมอแล้วอ้าวว่ะ เออก็เลย
ดีนะดีนะที่เราตัดสินใจมาถ้าถ้าว่าถ้าบ่มานี่
เนาะเดี๋ยวมาทันมา
บ่รู้ว่าด่านนี่สิเป็นจั่งใดนะแบบมันหน้าค่ำเลย
อืม
แบบบ่ให้บ่หยังได้
ซื่อๆอยู่เนาะ
ติงอยู่แต่บ่ให้แต่ว่าหน้าเพิ่นนี่ช้ำแล้วก็มือนี่เหลือง
อืม ปกติเด็กน้อยมันหน้าแดงมันนูนเนาะ
แม่นออกมาแดงครั้งแรกน่ะออกมาร้อนแบบหมอกๆอะนะแบบ ยังไงคือ คือคือแม่หงงอกอะนะงอกกระต้อนใช่ไหม
อืม <laughs>
บ่งอกกับว่าขาวก็บ่ขาวเนาะเฮ็ดแบบบ่งอก
เออ บะขาวกับบะขาวเฮ็ดงอกกระต้อนนะคือนะแม่หงงอกเขาเอาไฟอันจุดแล้วมันงอกกระต้อนนะ
อืม โดย <laughs> ขึ้นมาว่าสิตั้งใจว่าสิเอาเงินมามอบให้ทางบ่เตียงนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิสมทบให้กับ น้อง
น้องของใหญ่
ชิงชัยปากใหญ่นั่นแหละ
น้อง
อื
เนาะ
ม
อ่าก็เลยว่าพอเตียงเพิ่นเมื่อ เอาเครื่องแล้วว่าซั่นเนาะพู้นแหล้วตอนค่ำๆพู้นแหล้วมันมาเนาะตอน
โดย
แม่น
พู้นแหล้วมื้ออ่าไว้มื้อหน้าก็ได้
แล้วก็ถามเพิ่นด้วยว่ามื้อไหมแล้วก็สิอยู่ดินนำกันก่อน
โดย เพราะว่าเราก็โดย น่าจะบ่ได้ไปงานล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเพิ่นแจ้งในคลิปว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
แม่น
ยี่สิบสองว่ายี่สิบเอ็ดเนาะสิข้ามไป
ตะกี้เพิ่นว่าสิไปมื้อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ขอนแก่น โดย
แล้วเพิ่นเบิ่งอัน เอฟ ซี ส่งมาหลายเด้ว่าเป็นมื้อวันหยุด
แม่น มื้อวันหยุดกับอ่ามื้อใส่บาตรเด้เข้าพรรษา
โดย แม่น
อืม
ก็เลยมาเจอแบบซี่อีกบัดนี้สิเลื่อนไปแม่น
เอฟ ซีก็ส่งมาลาอยู่ แฮงยาวเลยบาด
เพราะว่าถ้าบ่เลื่อนก็บ่ได้ไปก็บ่มีประโยชน์
แม่นไปก็
แม่นแม่น
ไปก็เสียค่าห้องล้าๆซื่อ
แม่น
เพิ่นหยุดเพิ่นหยังเนาะเราแล่นเรื่องหยังก็บ่ได้บัดนี้หมอเพิ่นก็บ่อยู่
อืม
มีอ้วนให้เวลาชั่วโมงหนึง
นี่ว่านะ
เปลี่ยนสลับกันนะ
สลับกัน ชั่วโมงหนึงเพิ่นน่ะตั้งรถลงมายังบ่ฮอดตึกนะอัดเสียงมาอย่าลืมมันว่าแบตสำรองเด้อหัว <laughs> แบตเบิดเด้
จักสิมายามใดติมีค่ำบ่นี่นะ
อืม
ค่ำเติบแล้วบ่
ยังอยู่
หาหาโมงหกโมงบ่เฮ้ยเด้ยังหลายจ้ะอ๋อ
นี่ ยังอยู่แจ้งอยู่
สะดัวสะดัว
รัวสลัว
สะดวสะดว
เพื่อ บ่ได้จะว่าเพิ่นมาจักแต่ว่าทุ่มหนึ่งมาจักมาฮอด
<laughs> อืม มาเตียงนะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นเมื่อเพื่ออาบน้ำอาบในเพิ่นเก็บ
อืม
เปิดไปหาเครื่องของ
แม่น
เที่ยงมื้อเช้าคมฟ้าบัดเนาะใส่เสื้อจนกลับด้านว่าซั่นพี่น้อง
แม่น สำหรับเราก็บ่สิกิดแข่งเนาะเด้แบบว่า
อ้าขนาดผู้เป็นป้าแบบว่าเฮานอนแบบว่า
อืม
แบบซี่นะแบบเฮาก็ยังกำลังนอนม่วนช่วงตีห้าเนาะหาตีห้าห้าโมงเช้านี่กำลังนอนม่วน
อืม โดย อืม
โทรไปโทรไปบัดรับสายบัดถึกประสบไฟฟ้าดับ
โดย
โทรศัพท์ข่อยบัดเชื่อมไวไฟ
ไวไฟบัดหายดิ
อืม
ไวไฟ แบบว่าหายบัดนี้ขาดบ่ปดบ่เป็นได้ยินแต่ว่าป้าป้าอะนะ
อืม
เอาเป็นหยังเด้บัดนี้ปกติหน้าเตียงบ่เคยโทรหาแบบนี้จักเทื่อนะ
โดย
ช่วงเวลาตื่นนอนนี่
โดย
เพราะว่าเตียงมันก็ตื่นสวยอยู่แล้วเนาะแปด
พอ แม่น
อืม
เก้าโมง
วันนี้พอน้ำพิมพ์ว่าฮะ บ่แม่นน้าเตียงเปลี่ยนใจสิไปไทยแล้วบ่เพิ่นว่าว่าบ่แม่นเนาะไปไทยสิไปเช้าป่านนี้ผิดปกติแล้วบ่แม่นว่านี่เดี๋ยวลุกมาลุกมาเปิดเน็ตบัดนี้เปิดเน็ตในเฮาใช้นี่
<laughs> อ่า
แล้วโทรหา เพิ่นเพิ่นฮ้องเมียเพิ่นนั่นจืด
จืดอ่า
อืมป้าป้าเพิ่นน่ะมาไว้เลยจืดเจ็บท้องเลยลูกสิออกแล้วเพิ่นว่านะ
<laughs>
ไว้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 เพิ่นน่ะ
อ่า
โอ้ยมากะทางป้ากับลูกจากห้องบ่ได้ชนหยังได้ใส่ชุดนอนอยู่สิแดนออกหน้าประตูออกบ่แม่นได้ชุดนี้วะ
โดย <laughs> โดย อ่าเอาซะเนาะคือว่ามื้อนี้ก็อ่ามาดีใจนำแสดงความดีใจนำเนาะทาง
โดยขอบใจหลายๆ
สาว
โดย
เด้อที่มาเยี่ยมมายามเนาะโดย
เฟิร์นเนาะทางป้าบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็อ่าขอให้หลานแข็งแรงเนาะ
โดย
อ่าใหญ่สูงไวๆพี่น้องเอ้ยขอให้พ้น
แข็งแห้งเลยยันผ่าสองผืนรุดปุดปุดปุดเลยกินนี่
แม่นบ่อ่า
หายเก่งอ่ะ
โดยโดยโดยดีแล้วซะเนาะเอาเอาคงรอทั้งแพทย์ทั้งหมอเพิ่นบอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เลย เลย
จังอาจจะรู้พี่น้องว่าสิกลับมื้อใดเนาะจังใดก็ดีใจนำเด้อเนาะ
โดยใจหลายๆเด้
แข็งแรง ไวๆเนาะ
อ โดย
แม่นะแข็งแห้งเลย
แม่น่ะแข็งแรงอยู่โดยบ่ได้เมื่อยบ่ได้
แม่แข็งแรงอยู่เนาะ เพราะว่าเห็นโอ้ยเนาะเบิ่งเว้าโปกๆอยู่แม่ก็ได้เนาะแต่ว่าแบบคือคนบ่ได้เบิดเบิดเหือเบิดแรงหยังเลยเนาะ
เพราะว่าไม่ได้เบ่งอย่างไร
เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้
เนาะ เพราะว่าอ่าในการเมื่อยเนี่ยของแม่ต้องใช้แรงเบ่งลูกเนาะแต่คลอดลูกแต่ละเทื่อ
แม่นต้องแบบว่าตอนนั้นเราถามว่าเมื่อยๆลอยๆนะเราต้องแบบดึงหยังเพิ่นฮ้องสายถ่วงบ่
โดย
เมื่อยแล้วก็แต่ว่าอันนี้เราบ่ได้ดึงหยังหลายเด้
อืม โดยโดย <laughs> โอเคไปซะมีแต่สิเดินทางไปทางอื่นก่อนซะเนาะเพราะว่าทางลุงจันทร์เพิ่นก็ท่ายัน
มันก็เลยบ่อาการบ่เมื่อยปานใด โดย
หรือว่าสิขึ้นมาได้จั่งใดจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
โดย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 
โดยอยู่ดีมีแรงโดย
ที่มาเยี่ยมมายามโดยโดย
มื้อหน้าจั่งพู้นแหละเมื่อบ้านพู้นแหละจั่งให้แม่น้องนิวเพิ่นกับน้องวินเนอร์มาเยี่ยมมายาม
โดย
เนาะ
แล้วแล้วบ่ดำไร่ดำนา
โดย เรียบร้อยแล้วเนาะหาก็แล้ววานซืนนี่
อ้อไวเติบเนาะ โดย
<laughs> โดยไปก่อนซะเนาะโดย
โด
โดย
ย
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่บุญก็สิได้อ่าเดินทางกลับเมือก่อนเนาะอ่าไปเฝ้าหมกแตงให้ทางลุงจันทร์ก่อนสิขึ้นมาเยี่ยมยามน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางลานเนาะเอาจะได้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ว่าจะมอบเงินในทางสมทบไปทางบ่เตียงแต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อเอาเครื่องของว่าซั่นเนาะอ่าเพื่ออ่ามาเปลี่ยนสลับเปลี่ยนกันเนาะให้ทางสะท้องแหน่แล้วก็ให้ทางตะวันบรรณาแหน่เครื่องของเนาะสลับเปลี่ยนกันสามคนมาแลงว่าซั่นเนาะโดยไปซะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บุญก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามารับมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราโดยมาตลอดพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ <laughs> ไปคลิปนี้ลาก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคน